อันนี้คือสิ่งที่ทางกรมประมงภาคภูมิใจ ต่อกลุ่มชุมชนบ้านวังดอกไม้เป็นอย่างสูง แต่ปัญหาน้ำในน้ำจืดเนี่ยผมเชื่อว่าเรามีความพร้อมของแหล่งน้ำเรามีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำ
ด้วยชุมชนประมงท้องถิ่นของบ้านวังดอกไม้นะครับได้ประสานงานไปที่สำนักงานประมงจังหวัดต้องการจะขอเพาะพันธุ์ปลาซึ่ง บ้านวังดอกไม้สาลิกาเนี่ยเป็นแหล่งที่มีพ่อแม่พันธุ์เกี่ยวกับเรื่องของปลาตะเพียนปลากระแหแล้วก็ปลาตะเพียนทองซึ่งสำหรับปลาตะเพียนทองเนี่ยเป็นปลาประจำจังหวัด นะครับผมก็เลยเห็นดีด้วยว่าให้ชุมชนเนี่ยเป็นคนเพาะ พันธุ์ปลาแล้วก็ปล่อยลงแหล่งน้ำเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็เมื่อปีที่แล้วเพาะลงไปประมาณล้านตัวนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเริ่มปล่อยลงไปแล้วห้าแสน ห้าแสนตัวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการปล่อยลงไปในแหล่งน้ำเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่แหล่งน้ำของแม่น้ำนครนายกเป็นเป็นคุณภาพน้ำดีที่สุด นะครับแล้วก็ปล่อยลงไปแล้วก็มีชาวประมงเนี่ยจับปลาได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยยั่งยืนแล้วก็จะมีความยั่งยืนตลอดไปครับ
สำหรับการเพาะพันธุ์ปลาผ่านชุดอุปกรณ์เพาะฟักสัตว์น้ำเคลื่อนที่ หรือ Mobile Hatchery มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง รวบรวมพ่อแม่พันธุ์ปลาจากธรรมชาติมาพักไว้ในกระชังที่เตรียมไว้ สอง ทำความสะอาดชุดเพาะฟักและชุดกรองน้ำให้สะอาด สาม สูบน้ำจากแม่น้ำผ่านชุดกรองน้ำเพื่อให้ได้น้ำสะอาดใส่ในถังเพาะพันธุ์และถังฟักไข่ สี่ นำพ่อแม่พันธุ์ที่คัดเลือกแล้วมาชั่งน้ำหนักเพื่อคำนวณฮอร์โมน จากนั้นนำใส่ถังพักไว้ ห้า เตรียมฮอร์โมนสำหรับฉีดกระตุ้น ปัจจุบันใช้ซูพีแฟตผสมกับโมทิเลียม นำทั้งสองชนิดนี้มาบดให้ละเอียด ผสมน้ำกลั่น เนื่องจากเป็นน้ำที่สะอาด น้ำหนักปลา หนึ่ง กิโลกรัม ต่อฮอร์โมน หนึ่ง ซีซี จากนั้นนำไปฉีดใต้เกล็ดบริเวณใต้ครีบหลังเหนือเส้นข้างลำตัว หรือบริเวณโคนครีบหู หก นำพ่อแม่พันธุ์ที่ฉีดฮอร์โมนเรียบร้อยแล้ว ใส่ถังเพาะพันธุ์ จากนั้นปิดถังด้วยวัสดุทึบแสง ทิ้งไว้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง เจ็ด ใช้สวิงช้อนไข่จากถังเพาะพันธุ์ ใส่ถังฟักไข่ หากน้ำในถังเพาะพันธุ์เป็นเมือก ต้องล้างไข่ด้วยน้ำสะอาด ให้หมดเมือกก่อน จึงนำใส่ถังฟักไข่ จากนั้นเปิดเครื่องให้อากาศให้น้ำเกิดการหมุนเวียนตลอดเวลา เพื่อไม่ให้ไข่กองกับพื้นถัง ใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง จนกระทั่งไข่ฟักเป็นตัว แปด เมื่อไข่ฟักออกเป็นลูกปลาแล้ว ปรับเครื่องให้อากาศในถังฟักไข่ให้เบาลง พักทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน รอจนถุงไข่แดงยุบตัวลง จึงดำเนินการปล่อยลูกปลาลงสู่แม่น้ำ นิยมปล่อยในช่วงเช้า เนื่องจากอากาศไม่ร้อนจัด น้ำในแม่น้ำมีอุณหภูมิไม่สูงมาก
สวัสดีครับ ผมเป็นเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์น้ำปลาทับทิมในกระชังแม่น้ำนครนายกนะครับ ผลการส่วนได้ส่วนเสีย ของเราคือทางกรมประมง ได้เพาะพันธุ์ปลาตะเพียน เพื่อที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ปล่อยลงสู่แม่น้ำนครนายกนะครับ คือผมอะอยู่ตาปลายแม่น้ำ จะมีปลาตะเพียนลงไปอยู่ทางปลายแม่น้ำก็พอเยอะพอสมควร ก็มีพวกชาวบ้านเขาก็ตกเบ็ดหาปลาก็ได้ทำมาหากินกันนะครับ ขอขอบคุณกรมประมงและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่นำ พันธุ์ปลา ตะเพียนปล่อยลงแม่น้ำแล้วก็พันธุ์กุ้งก้ามกราม ปล่อยคืนสู่แม่น้ำครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบ หาปลาในแม่น้ำแล้วก็ได้กุ้งก้ามกราม เกษตรกรทุกท่านที่มีกระชังปลาก็ได้ผลประโยชน์ทุกคนนะครับ คือคือได้คือทั้งแม่น้ำอ่ะได้ประโยชน์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าเกษตรกร ไม่ว่า ชาวบ้านที่อยู่ติดริมแม่น้ำก็ได้ ทำมาหากินได้อะไรได้นะครับ
โครงการเพาะพันธุ์ปลาปล่อยลงสู่ทุ่ง เป็นโครงการบริหารจัดการแหล่งน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับชาวบ้านและชาวประมงที่หากินในแม่น้ำนครนายก ได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น มีอาชีพที่ยั่งยืน อีกทั้งชาวบ้านยังได้เกิดการตระหนักรู้ในเรื่องของการหวงแหนทรัพยากร ร่วมกันอนุรักษ์สัตว์น้ำพื้นถิ่นให้คงความอุดมสมบูรณ์ ตลอดจนความหลากหลายของพันธุ์ปลาที่ต้องช่วยกันอนุรักษ์
ตลอดสองปีที่ผ่านมา หนูได้ความภาคภูมิใจคือการได้ปล่อยปลาสู่สู่คืนธรรมชาติ และชาวจังหวัดนครนายกได้ได้มีอาชีพจับสัตว์น้ำเพื่อนำไปขายเลี้ยงครอบครัว